เจริญพรญาติโยม วันนี้ จะมาคุยปรารภธรรม เรียกว่ามาคุยปรารภธรรมเรื่องของความทุกข์ เมื่อพูดถึงความทุกข์ ก็ต้องเรียกว่า เป็นเรื่องใหญ่ในพระพุทธศาสนา เพราะว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ มุ่งหมายก็คือเรื่องของความทุกข์กับความพ้นทุกข์เขาบอกว่าเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยต้องกำหนดรู้เลย ว่านี่มันเป็นทุกข์ จะเป็นทุกข์กายก็ตามทุกข์ใจก็ตามนะมันก็มีคนเราก็มีสองส่วนแหละครับร่างกายหรือว่าตัวตนหรือว่าชีวิตหรือว่ามนุษย์เนี่ยก็แบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนของกายกับส่วนของใจนั่นเอง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็เกิดอยู่ในสองส่วน นี้เท่านั้นนะไม่ว่าเป็นกายหรือใจ วันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดมาบอกมากล่าวมาคุยมาปรารภธรรมก็เรื่องของความทุกข์ที่เกิดทางใจ ทางกายเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ว่ามันไม่หมดไปได้หรอกครับเดี๋ยวมันก็เกิดมาใหม่ได้ เช่นปวดแข้งปวดขาปวดหัวปวดท้องอย่างเงี้ยปวดเมื่อยอย่างเงี้ย พอเราก็แค่ดูแลแก้ไขเขาไปตามอาการช่วยเหลือดูแลแก้ไขเขาตามสถานการณ์ไปเดี๋ยวมันก็เป็นขึ้นมาอีก มันไม่สามารถจะ หมดหรือว่า หมดทุกข์ไปได้แต่ว่าสิ่งที่ จะหมดทุกข์ไปได้หรือว่าพ้นทุกข์ได้ก็จะต้องพูดถึงเรื่องของ ทุกข์ทางใจ ในเมื่อทุกข์ทางกายมันพ้นไม่ได้เราก็ต้องดูแลแก้ไขแต่ว่าเรื่องที่เราพ้นได้หรือว่าจะไม่เป็นทุกข์อีก ก็เรื่องของทุกข์ทางใจนั่นเอง เราก็ต้องมาเรียนรู้ สิ่งที่พระพุทธองค์ ตรัสรู้นี่แหละครับเรื่องของการพ้นทุกข์ทางใจ ทุกข์ใจเนี่ยมันเกิด จากอะไรเราก็ต้อง มา พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดู ทุกข์ทางใจหรือว่าทุกข์ทางจิตเนี่ยก็เกิดจากการทำงานของ จิตใจนั่นเอง พอจิตใจมันทำงานในรูปของความคิดนะ ความคิดที่มันปรุงแต่ง ความคิดที่มันปรุงแต่งนี้แหละครับเป็นยินดียินร้ายพอใจไม่พอใจความปรุงแต่งตัวนี้จะทำให้เราสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ แต่ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปรุงแต่งแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งที่ จิตใจเราคิด แล้วก็เกิดปรุงแต่ง ขึ้น ถ้าคิดอย่างเดียวมันไม่เป็นไรนี่มันคิดปรุงแต่งนั่นเองมันรวมกันสองคำคิดปรุงแต่ง ปรุงแต่งก็เกิดตัณหาความทะยานอยากนี่แหละครับจึงเกิดความทุกข์ขึ้น ความอยากก็ความอยากสามอย่างนี้แหละครับ เรียกว่าตัณหาสามนั่นเอง อยากในเรื่องของกามที่ประกอบไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงนั่นเอง ความอยากในเรื่องของกามความต้องการในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพศหรือว่าทางวัตถุ สิ่งของอะไรก็ตามที่ประกอบไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงนี้เขาเรียกว่ากามตัณหาตัวนี้ความทะยานอยากตรงนี้จะทำให้เป็นเหตุ แห่งความทุกข์ ใจนั่นเองพอไม่ได้มาก็เป็นทุกข์ใจแล้วครับอยากได้ รถคันใหม่ บ้านหลังใหม่ สิ่งของเครื่องประดับใหม่ๆแม้แต่ อยากจะได้ คนรักในสิ่งที่ตนเองชอบใจ หรือว่าที่เกี่ยวกับเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงนี่แหละครับ เรียกว่าตัณหาตัวนี้ทำให้เราเป็นทุกข์ทุรนทุราย แสวงหาไฟฟ้าต้องการจึงเกิดความทุกข์ใจเมื่อไม่ได้ นี่แหละครับเหตุแห่งความทุกข์ตัวแรกอย่างที่สองก็คือภาวะตัณหา สิ่งที่ทะยานอยากหรือว่าจิตคิดอยากอยากได้ดีมีเป็น อยากได้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ อยากได้ลาภยศสรรเสริญสุข สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เรียกว่าภาวะตัณหาคือสภาพของความอยาก ความทะยานอยากนั่นเองเรียกว่า เกิดความต้องการอยากจะได้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงไม่ว่าจะเป็น ความอยากได้ดีมีเป็นความต้องการอยากได้มีดีมีเป็นชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าภาวะตัณหาแล้วก็ ความทะยานอยากหรือว่าตัณหาตัวที่สามอีกก็คือวิภาวะตัณหาก็คือความปฏิเสธ ไม่อยากให้สิ่งไม่ดี สิ่งที่ เลวร้ายสิ่งไม่ชอบใจ ว่าสิ่งที่ไม่ชอบใจเนี่ยไม่ให้เกิดกับเรา เรามีตัณหาภาวะตัณหานั่นเองคืออยากได้แต่สิ่งที่เราชอบใจสิ่งไหนเราไม่ชอบใจก็เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่น แก่เจ็บตายอย่างเนี้ยเราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับเราเขาก็เรียกว่าความต้องการตรงนี้ความทะยานอยากตรงนี้เขาเรียกว่าวิภวตัณหาตัณหาทั้งสามตัวนี้แหละครับเป็นเหตุ พูดง่ายๆก็คือตัณหาสามนี่แหละครับทำให้เป็นเหตุทำให้เรา เป็นทุกข์ใจ เรียกว่าความทะยานอยากเป็นเหตุนั่นเอง ถ้าเราไม่อยากมันก็ไม่ใช่เหตุ ทีนี้สิ่งที่ เราทำได้ก็คือมี พ้นทุกข์ชั่วคราวกับพ้นทุกข์เด็ดขาด การปฏิบัติเริ่มแรกเลยเราอาจจะต้อง ใช้เรียกว่าการพ้นทุกข์ชั่วคราวก่อน พ้นชั่วคราวก็ด้วยการ เจริญสติ สัมปชัญญะนี่แหละครับคือความรู้สึกตัวให้ได้นั่นเอง ถ้าเรารู้สึกตัวตัณหาสามนี้มันจะหมดไป เพราะว่าจิตเนี่ย จะสามารถรับรู้อารมณ์ ได้ทีละขณะทีละอย่างนั่นเอง ถ้าตัณหาเกิดแล้วจิตเข้าไป เสพตัณหานั้นมันก็จะทำให้เป็นทุกข์ ถ้าจิต รับรู้กับความรู้สึกตัวในปัจจุบัน จิตก็อยู่ในปัจจุบันก็พ้นทุกข์ได้ชั่วคราวนั่นเอง ฉะนั้น เมื่อเกิด ตัณหาขึ้น เราก็ต้องรีบใช้ ตัวสติความรู้สึกตัวนี้แหละครับให้เรารู้ตัวขึ้นมามันจะพ้นได้ชั่วคราว ชั่วครั้งชั่วขณะ เรียกว่ามันไม่ยาวนานนั่นเองเพราะว่าถ้าเรารู้สึกตัวได้บ่อยๆ ตัณหาทั้งสามนะมันจะทำอะไรเราไม่ได้นั่นเอง เราจะพ้นทุกข์แต่ว่ามันก็ยังไม่ยั่งยืนครับ เรียกว่ายังไม่เด็ดขาดยังไม่พ้นทุกข์เด็ดขาด พระพุทธองค์ก็ทรง มี เรียกว่าจากที่อาตมา ศึกษาและปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้มา เราจะพ้นทุกข์ได้เด็ดขาดก็ยังมี วิธีต่อมาด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง คือเราต้องมีสติรู้สึกตัวอยู่ในฐานทั้งสี่ทั้งกายเวทนาจิตและก็ธรรมนั่นเอง เรายังไม่ได้กล่าวถึง เรื่อง สติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างแหละครับเราก็ไปดูในคลิปอื่นๆละกันที่มีการเจริญสติปัฏฐานสี่ ในที่นี้อยากจะบอกว่า เราจะพ้นทุกข์ ได้เด็ดขาดก็ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เจริญจนเกิดปัญญาหลุดพ้นนั่นเอง ถ้าเราไม่เจริญสติปัฏฐานสี่เราก็ยังยึดมั่นถือมั่นว่าเรายังมีตัวตนอยู่ เราก็ยัง เกิดความสงสัย เรียกว่าเกิดความสงสัยอยู่ แล้วก็มี อุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่านี้เป็นเรา นี้เป็นตัวตนของเรา สิ่งนี้เรียกว่าร่างกายของเราตัวตนของเรา มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั่นเอง เรียกว่าถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่ นะเรียกว่าอาจจะใช้เวลา ยาวนานหรือว่าไม่ยาวนานก็อยู่ที่ความสามารถสติปัญญาบุญกุศล ที่เราได้เคยสร้างมาอาจจะเป็นเครื่องช่วยให้เราสำเร็จได้ช้าหรือเร็ว นี่มันก็อยู่ที่มาความสามารถแห่งสติปัญญาของเรานั่นเอง ถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่ จนถึงเรียกว่ารับผล รับผลก็คือเกิดปัญญาหลุดพ้น หลุดพ้นเพราะอะไร หลุดพ้นว่าเข้าใจว่าตัวตนที่แท้จริงนั้นไม่มี สิ่งต่างๆนั้น ทั้งกายและใจเรานั้นเป็นของชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่สามารถจีรังยั่งยืน แล้วเราก็ จะหาความเที่ยงแท้ไม่ได้นั่นเอง แล้ว ร่างกายและจิตใจมันก็อยู่ในสภาพถูกบีบคั้น แล้วก็ไม่เป็นไปตามปรารถนาของเรา เราบังคับบัญชาให้เป็นไปตามปรารถนาของเราไม่ได้นั่นเอง พอเรารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้ความรู้สึก ที่จะไปยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเรามันก็จะหมดไปนั่นเอง ถ้าเรารู้สูงสุดเราจะสิ้นความสงสัย เพราะเราเข้าใจครับ เข้าใจว่าสิ่งต่างๆนั้นมันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นเอง แล้วก็มีสภาพถูกบีบคั้น ให้ทรงตัวอยู่อย่างนั้นไม่ได้ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แล้วเราก็ไม่สามารถบังคับ ให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามปรารถนาของเราได้เลย แล้วเราจะเข้าใจความจริงสิ้นสงสัยเพราะเราเห็นความจริงว่า สรรพสิ่งต่างๆนั้นล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีใครสามารถเข้าไปเป็นเจ้าของได้ เพราะว่า สิ่งที่จะเป็นตัวตนหรือเป็นเจ้าของได้เราก็ต้องมีความแน่นอน สิ่งต่างๆนั้นจะต้องเป็นแน่นอนนิรันดร์ถึงจะเรียกว่าตัวตน สิ่งนั้นจะต้อง เป็นสภาพที่ มั่นคงแน่นอนไม่มีอะไรสามารถมาบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงได้นั่นเองแล้วก็สิ่งต่างๆนั้น ถ้าเป็นตัวตนจริงเราก็ต้องบังคับบัญชาได้สามารถกำหนด หรือว่าสั่งให้เป็นไปตามที่เราต้องการให้เป็นไปตามที่เราปรารถนาได้จึงเรียกว่าตัวตนถ้า มีนัยยะตรงข้ามคือไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีสภาพบีบคั้นแล้วก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยเนี่ย ต้องเรียกว่าสิ่งเหล่านั้นมิใช่ตัวตนถ้าตัวตนเราก็บังคับได้นี่เราบังคับไม่ได้ก็ไม่ควรจะเรียกว่าตัวตน เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ถึงที่สุด นอกจากสิ้นสงสัยแล้วเราจะหมดอุปทาน อุปทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นเราจะเลิกยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวตนเราถ้าเราหมดตัวตนได้เราไม่มีแล้วครับเรียกว่า ไม่มีตัวตนที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เราก็จะไม่มี อะไรที่ทุกข์จะเข้าไปเป็นเมื่อเราเห็นความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นของมันเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง สังขารทั้งหลาย มันไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายนั้นมันเป็นทุกข์สังขารทั้งหลายนั้นมันเป็นอนัตตาถ้าเราเห็นตรงนี้ได้เราจะเข้าใจความจริงแล้วก็หมดความยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าจะเรียกอีกคำหนึ่งก็คือปล่อยวางได้นั่นเอง พวก ความสิ้นสงสัยความหลุดพ้นหมดตัวตน หมดความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเรียกว่าเป็นผลครับ เราสร้างเหตุด้วยการ มีสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวแล้วก็เจริญสติปัฏฐานสี่นี่แหละครับ จะเป็นเหตุนะความรู้สึกตัวการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยจะเป็นเหตุ จะเป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำ ส่วนปัญญานั้นเป็นผลครับ การเกิดปัญญาหลุดพ้นความหมดตัวตนสิ้นสงสัยปล่อยวาง หมด อุปทานความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้เป็นผล เพราะเราสร้างไม่ได้แล้วครับผลเราสร้างแต่เหตุแต่ว่าผลมันจะเกิดขึ้นมาตามความสามารถที่เรา สร้างเหตุ ตามที่เราปฏิบัตินั่นแหละครับใครปฏิบัติได้ ชำนาญใครปฏิบัติได้มีเรียกว่ามีความสามารถก็จะได้เร็วส่วนใครมีความสามารถน้อยก็เรียกว่าก็อาจจะสำเร็จช้านั่นเองเขาถึงบอกว่าการมีสติ เจริญสติปัฏฐานสี่นี่แหละครับไม่เกิน7วันไม่เกิน7เดือนไม่เกิน7ปีไม่เกิน7ชาติถ้าเรารู้สึกตัว มา ตลอดเวลาไม่เกิน7วันละครับถ้าเรามีบุญมากเราก็ไม่เกิน7วันถ้ามีบุญน้อยเราก็อาจจะ7เดือนถ้าน้อยไปหน่อยก็7ปีถ้าน้อยที่สุดก็ไม่เกิน7ชาตินั่นเองเราจะสำเร็จมรรคผลพระนิพพานเรียกว่าเราจะหลุดพ้นเป็นพระอริยบุคคล ได้นั่นเอง ฉะนั้น สิ่งที่อยากจะบอกสิ่งที่อยากจะให้เราฝึกปฏิบัติก็คือความรู้สึกตัวนี่แหละครับแล้วก็นำความรู้สึกตัวเนี่ยไปเจริญสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมหรือว่า กายใจนี่ก็เองกายใจนี่แหละครับถ้าเรารู้สึกตัวเป็นเราก็มารู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอย่างไรให้เรารู้สึกไป กายเคลื่อนไหวอย่างไรให้เรารู้ กายเคลื่อนไหวในอริยบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ยให้เรารู้เรียกว่าถ้าเรารู้สึกตัวเป็น อย่างนั้นใจนึกคิดปรุงแต่ง ชอบชังอะไรเนี่ย ใจที่มันเกิดนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมาให้เรารู้ทันอารมณ์ เนี่ยมันก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่ประกอบไปด้วยกายกับใจนั่นเอง ฉะนั้นเจริญพรขอฝากไว้นะครับ วันนี้เรามาคุยธรรมะกันมาปรารภธรรมกันถึงเรื่องความทุกข์ว่าเราจะ พ้นทุกข์ชั่วคราวก็ด้วยการเจริญสติ สัมปชัญญะคือมีความรู้สึกตัว จิตเราก็ไปรู้ที่กายเคลื่อนไหวก็ได้ เราก็จะได้พ้นทุกข์ชั่วคราว ถ้าเราต้องการพ้นทุกข์เด็ดขาดเลย พ้นไปจาก ความเวียนว่ายตายเกิดเลยเราก็ต้องมาเจริญสติปัฏฐานสี่ก็ใช้ความรู้สึกตัวตรงนั้นตรงนี้แหละครับมาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่แล้วเราก็จะพ้นทุกข์เด็ดขาดวันนี้ขอ เอาธรรมะมาฝาก เพื่อจะได้ เป็นประโยชน์กับญาติโยมนำไปพิจารณา แล้วก็นำไปฝึก ถ้าได้ผลก็ขออนุโมทนา ถ้าใครยังไม่ได้รับผลก็ฝึกต่อไป แต่ว่าในหลักการหรือว่าหลักฐานนั้นมีแน่นอนครับ เขาบอกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นทางเอก เจริญพร วันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณา เพื่อว่าจะได้เกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจที่จะออกจากทุกข์ เบื่อเหลือเกินกับความทุกข์นี้ หรือว่าอย่างน้อยๆ อาตมายืนยันว่าทุกข์มันจะน้อยลง เจริญพร